บทที่ 4 พลังแห่งบุรุษ บัดซบ เจ้ากล้าตอบโต้เช่นนี้หรือ รุมมันซะ ซัดมันให้ยับ เด็กหนุ่มที่เหลือพากันเดือดดาล พวกมันเงื้อไม้กระบองในมือ ก่อนจะกรูกันเข้าล้อมเจียงหลี่ ทว่าภาพลักษณ์ขี้ขลาดของเขากลับพลิกกลับตาลปัตรในสายตาของพวกมันโดยสิ้นเชิง มิใช่เพียงแต่จะไม่ก้มศีรษะขอความเมตตา เขากลับยืนหยัดเผชิญหน้าพวกมันตรงๆความเร็วของเขาพลันพุ่งสูงขึ้น เมื่อเข้าถึงตัวศัตรูได้ ก็ซัดเท้าออกไปอย่างหนักหน่วง คนผู้นั้นตอบสนองรวดเร็ว ยกไม้กระบองขึ้นตั้งรับที่ปลายเท้าของเจียงหลี่ เสียงแตกร้าวดังขึ้นกังวาน ไม้กระบองถูกเตะจนหักครึ่ง ทว่าพลังของเจียงหลี่มิได้หมดไป ขาที่ยังคงเปี่ยมด้วยแรงส่งถีบเข้ากลางท้องของอีกฝ่ายแทน ร่างนั้นกระเด็นลอยละลิ้วตามรอยเท้าของคนแรกไป เจ้าตายแน่ เจ้ากล้าลงมือกับหลี่เชาเช่นนี้หรือ คุณชายสามแห่งตระกูลหลี่ของข้า มีไพร่พลมากมายนับไม่ถ้วน เจ้ากับตระกูลของเจ้าจะต้องพบจุดจบ เด็กหนุ่มที่ถูกซัดกระเด็นไปก่อนหน้านี้ดูจะมีฐานะไม่น้อยในโลกฆราวาส เพราะเมื่อได้ยินชื่อของอีกฝ่าย พวกเด็กหนุ่มแซ่หลี่ที่เหลือต่างเบิกตาแดงก่ำ คำรามขู่ฟ่อๆอย่างดุร้ายก่อนจะพากันทิ้งไม้กระบองแล้วชักกระบี่ที่เอวออกมา แต่เจียงหลี่จะปล่อยให้พวกมันได้มีโอกาสนั้นหรือ ร่างของเขากระโจนไปเบื้องหน้าสามก้าว สะบัดกระบี่ยาวในฝักฟาดลงที่ศีรษะของพวกมัน ก่อนที่กระบี่ของอีกฝ่ายจะพ้นจากฝัก เด็กหนุ่มแซ่หลี่ทั้งหลายก็ต่างล้มคว่ำลงบนพื้น เลือดอาบศีรษะนอนร้องโอดครวญมิอาจลุกขึ้นได้เจียงหลี่สะบัดเท้าถีบอาวุธออกไปให้พ้นมือ ก่อนจะเตะซ้ำเข้าที่ท้องของแต่ละคนอย่างไร้ความปราณี จากนั้นเขาก็หันไปมองเด็กหนุ่มอีกสองคนที่เหลืออยู่ บัดนี้ทั้งสองได้ชักกระบี่ออกมาแล้ว ทว่าไม่มีใครกล้าขยับกาย พวกมันยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ มิรู้ว่าควรทำเช่นไรต่อไป เจ้าเหตุใดเจ้าถึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เมื่อก่อนเจ้าไม่ใช่เช่นนี้นี่ บุคคลที่เคยอ่อนแอและถูกพวกมันรุมทำร้ายจนเกือบตาย บัดนี้กลับแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ซ้ำยังสามารถซัดพวกมันจนล้มกลิ้งเหมือนเด็กน้อย สิ่งนี้เป็นเรื่องที่กลุ่มอันธพาลผู้เคยเป็น กลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด ในขบวนคุ้มกันไม่อาจยอมรับได้เลย เจียงหลี่ เรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นฝีมือของหวังหลินกับหลี่เชา พวกข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เจ้าก็ล่วงเกินทั้งตระกูลหวังและตระกูลหลี่ไปแล้ว บัดนี้เจ้าก็ระบายความแค้นไปแล้ว ปล่อยพวกข้าไปเถอะ หากปล่อยพวกข้าไปพวกเราสัญญาว่าจะช่วยพูดขอให้โทษของเจ้าเบาลง มิฉะนั้นเจ้าและตระกูลของเจ้าต้องพินาศเป็นแน่ เมื่อเห็นเจียงหลี่หันมาสบตา เด็กหนุ่มทั้งสองถอยหลังไปสองก้าว พยายามใช้วาจาขู่เข็นให้เขาหยุด โอ้ เช่นนั้นหรือ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ห่างจากแคว้นหงหยานมาถึงสองแคว้นแล้วมิใช่หรือ หากพวกเจ้ามีปัญญาส่งข่าวไป ก็ตามใจเถอะ เจียงหลี่สาวเท้าเข้าหาพวกมันทีละก้าว ท่าทีคุกคามของเขาทำให้คำขู่ทั้งหลายไร้ผลสองเด็กหนุ่มหน้าถอดสี ถอยหลังไปเรื่อยๆก่อนที่คนหนึ่งจะสะดุดรากไม้จนล้มขมำ เจียงหลี่ฉวยโอกาสก้าวเข้าไป กระบี่ยาวในมือสะบัดสองครั้ง ตวัดกระบี่ของพวกมันกระเด็นตกพื้น จากนั้นกรงเล็บพยัคฆ์ของเขาก็พุ่งออกไป คว้าหมับเข้าที่แขนขวาของทั้งสอง เสียงแตกหักดังขึ้นสองครั้ง แขนของทั้งคู่ร่วงตกลงข้างลำตัวอย่างไร้เรี่ยวแรง พวกมันล้วนเป็นคุณชายผู้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างสุขสบาย ไหนเลยจะทานทนความเจ็บปวดถึงเพียงนี้ได้ ทันทีที่แขนหักพวกมันก็ร้องโหยหวนพลิกตัวกลิ้งไปมาบนพื้น ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด จนกระทั่งเจียงหลี่ตบหน้าพวกมันเข้าไปคนละสองฉาด เสียงร้องครวญครางจึงสงบลง ข้าขอแนะนำอย่าคิดนอนแกล้งตายอยู่กับพื้น เจียงหลี่กวาดสายตามองพวกมัน ก่อนจะจ้องไปยังคนหนึ่งโดยเฉพาะเจ้าหากข้านับถึง10แล้วยังไม่ลุกขึ้นมาคุกเข่าต่อหน้าข้า ข้าจะหักขาเจ้าซะ1 2 3โหดูเหมือนพวกเจ้าจะมีศักดิ์ศรีไม่น้อย เจียงหลี่นับไปได้3ครั้งแล้ว ทว่าไม่มีใครขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย พวกมันเพียงนอนนิ่งบนพื้น จ้องมองเขาด้วยแววตาเคียดแค้น พวกมันแสดงออกชัดเจนว่า ต่อให้ต้องตายก็ไม่มีวันคุกเข่าพวกมันไม่เชื่อว่าเจียงหลี่จะกล้าทำอะไรพวกมันจริงๆพวกเจ้าช่างน่าทึ่งนัก เจียงหลี่แสยิ้มมุมปาก สิ่งใดกันที่ทำให้พวกเจ้ามีมายาคติว่าข้าเป็นคนดี เจียงหลี่หยิบก้อนหินขนาดเท่าศีรษะจากข้างทาง ก่อนจะเดินไปหาหวังหลิน คนที่ตะโกนเสียงดังที่สุด และเป็นตัวตั้งตัวตีในการรุมทำร้ายเขา หินหล่นลงปังกรอบขาของหวังหลินหักงอไปทันที เศษกระดูกแหลมแทงทะลุเนื้อออกมาทางด้านหลัง ร่างของเขาบิดเกร็งตามสัญชาตญาณ ร้องโหยหวนพยายามจะกอดขาที่หักของตัวเอง แต่เจียงหลี่เหยียบอกเขาไว้ ไม่ให้ขยับหนีได้เขาทำได้เพียงแค่กรีดร้อง ดิ้นรนข่วนพื้นดินอย่างสิ้นหวัง อย่ากังวลไปเจ้ายังมีอีกสองขาข้าจะปรบมือให้เมื่อข้าหักมันหมดทุกข้าง อากกไม่ไม่อย่าข้าผิดไปแล้วเจียงหลี่ข้าผิดไปแล้วข้าจะคุกเข่าข้าจะขอโทษข้าจะขอโทษก็ได้อากกเสียงร้องของหวังหลินแทบจะฉีกหัวใจคนฟัง พวกที่เหลือสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวจับขั้วหัวใจ เขาเอาจริงเขาจะหักขาพวกเราจริงๆเด็กหนุ่มไร้ค่ากลุ่มนี้อายุเพียง 13-14 ปี แม้จะเติบโตมาเป็นอันธพาลที่กร่างไปทั่ว แต่คำว่าไม่ยอมศิโรราบนั้นไม่เคยมีอยู่ในพจนานุกรมของพวกมันเลย ไม่นานพวกมันก็ยอมแพ้พากันคุกเข่าลงกับพื้น เคียงข้างหวังหลินที่นอนครวญครางพร้อมขาขาดวิ่น บอกข้ามาสิพวกเจ้าทำผิดหรือไม่ เจียงหลี่กอดกระบี่ไว้กับอก ยิ้มเย้ยหยันพวกเราผิดพวกเราผิดเจียงหลี่พวกเราตาบอดไปเองพวกเราล่วงเกินเจ้าขอโทษด้วยแต่คำพูดของพวกมันไร้ซึ่งความจริงใจโดยสิ้นเชิง ไม่เลวเด็กดีต้องรู้จักขอโทษ ข้ายอมรับคำขอโทษของพวกเจ้า แล้วคุณชายทั้งหลายพวกเจ้าคิดจะจ่ายอะไรเพื่อไถ่ขาของพวกเจ้าคืน เจียงหลี่เผยรอยยิ้มขณะจ้องมองกระเป๋าที่โป่งพองของพวกมัน ภายในนั้นย่อมต้องมีของดีไม่น้อย เป็นค่าตอบแทนส่งหยกประจำตัวกับศิลาวิญญาณของพวกเจ้ามาเสีย หากไม่มีความช่วยเหลือจากเหยียนหง หยกประจำตัวของเขาคงถูกพวกมันปล้นไปแล้ว บัดนี้ถึงคราวที่เขาต้องทวงคืนความเป็นธรรม ไม่มีเหตุผลที่เขาจะปล่อยพวกมันไปง่ายๆเมื่อได้ยินคำว่าหยกประจำตัวและศิลาวิญญาณสีหน้าของพวกมันก็เปลี่ยนไปทันที ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ไม่เจ้าบอกว่าจะปล่อยพวกเราไปถ้าพวกเราขอโทษไม่ใช่หรือหลี่เชาแห่งตระกูลหลี่ท้วงขึ้นเสียงสั่น ท้ายที่สุดศิลาวิญญาณเป็นทรัพยากรของโลกแห่งผู้ฝึกตน แม้บางครั้งจะหลุดเข้าไปในโลกฆราวาสบ้าง แต่ก็ยังถือเป็นของล้ำค่าหายาก แม้จะรวมทั้งหมด7คนนี้อาจมีไม่ถึง10ก้อนด้วยซ้ำ ปล่อยพวกเจ้าไปเจียงหลี่หัวเราะเย็นข้าก็ขอโทษตอนที่พวกเจ้ารุมตีข้า ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ปล่อยข้าล่ะ ความอดทนของข้ามีจำกัดนะ หากพวกเจ้าไม่ยอมข้าก็เลือกฆ่าพวกเจ้าก่อน แล้วค่อยเก็บศิลาวิญญาณทีหลังก็ได้ เจียงหลี่ยกหินขึ้นอีกครั้ง นอกจากหวังหลินกับหลี่เชา เด็กหนุ่มอีก5คนที่เหลือพิจารณาถึงผลได้ผลเสีย หากยอมเป็นศิษย์งานเล็กๆน้อยๆ2ปีก็ยังมีโอกาสกลับตัวกลับใจ ทว่าหากขาถูกหักเสียตอนนี้ พวกมันอาจตายกลางทางก่อนถึงสำนักก็เป็นได้ สุดท้ายพวกมันกัดฟันหยิบถุงผ้าส่งให้เจียงหลี่ทีละคน ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้ง หากข้าค้นตัวแล้วพบว่ามีของซ่อนอยู่ เชื่อเถอะพวกเจ้าจะต้องเสียใจทันทีที่คำพูดนี้หลุดออกมา สีหน้าของเด็กหนุ่มสองคนก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด พวกมันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจควานหาของที่ซ่อนไว้ แล้วส่งให้เจียงหลี่แต่โดยดี เมื่อเจียงหลี่นับของก็พบว่าพวกมันมีหยกประจำตัวกันครบทุกคน ทว่ามีศิลาวิญญาณเพียงแค่3ก้อนเท่านั้น ดีมาก เขาพยักหน้าพอใจก่อนจะยกยิ้มมุมปากแล้วกล่าวขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ข้าจะให้พวกเจ้าเลือกอีกทาง เจียงหลี่หันไปหา5คนที่ยอมแพ้แล้ว ส่วนหวังหลินและหลี่เชาซึ่งก้มหน้าก้มตานิ่งเงียบ พอได้ยินคำพูดนี้ก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี ที่จริงหยกประจำตัวของพวกเจ้าก็ไม่มีประโยชน์กับข้าเท่าไหร่ เขากล่าว ตอนนี้พวกมันยังมีขาเหลืออยู่5ข้าง ถ้าพวกเจ้าคนละคนช่วยกันหักขาพวกมันคนละข้าง ข้าจะคืนหยกประจำตัวให้พวกเจ้า เจียงหลี่กล่าวด้วยรอยยิ้มเย็นชา ลองคิดดูให้ดีระหว่างการเป็นศิษย์งานเล็กๆน้อยๆ2ปีหรือเริ่มต้นเส้นทางแห่งผู้ฝึกตนได้ทันที ตัดสินใจเอาเอง คำพูดของเจียงหลี่ดุจเสียงกระซิบของปีศาจ ในชั่วพริบตาสายตาของ5คนนั้นที่มองหวังหลินและหลี่เชาก็เปลี่ยนไป เฮ้ เฮ้ พวกเจ้าคิดจะทำอะไร เขากำลังยุแยงพวกเรา ข้าเป็นบุตรชายของภรรยาเอกนะ หากพวกเจ้ากล้าลงมือกับข้า บิดาของข้าจะไม่มีวันปล่อยพวกเจ้าไปแน่ ถ้าเขาไม่พูดออกมามันคงจะดีกว่านี้ แต่ในเมื่อพูดออกมาแล้ว คนที่เหลืออีก5คนก็ยิ่งโกรธขึ้นไปอีก ก็เพราะพวกเจ้าคือบุตรชายสายตรง แล้วเราต้องเป็นเพียงเบี้ยล่างของพวกเจ้ามาโดยตลอด พวกเจ้าเป็นคนก่อเรื่องขึ้นมาแท้ๆ แต่กลับอยากให้พวกเรารับผิดชอบร่วมกัน พวกเราอยู่ห่างจากแคว้นหงหยานมาหลายร้อยลี้แล้ว ไม่มีใครสามารถบินกลับไปได้ แล้วพวกมันยังคิดจะใช้ฐานะบุตรชายสายตรงมากดขี่เราอย่างนั้นหรือ เมื่อก้าวเข้าสู่หนทางแห่งเซียนแล้ว แคว้นหงหยานจะนับเป็นอะไรได้ แล้วทำไมเราต้องกลัวพวกมันด้วย ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโหยิ่งคิดก็ยิ่งบ้าบิ่นพวกเขาเริ่มเอื้อมมือไปหยิบก้อนหินข้างๆ เฮ้เฮ้ เจียงหลี่ ข้ายอมมอบศิลาวิญญาณแล้ว ข้ายอมมอบศิลาวิญญาณแล้ว สายไปแล้ว ในป่าเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นเป็นระลอก ทำให้บรรดาหนุ่มสาวในขบวนด้านนอกต่างมองหน้ากันไปมาอย่างงุนงง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเจียงหลี่คงถูกซ้อมอย่างไร้มนุษยธรรมอีกครั้ง ทว่าคราวนี้เสียงกรีดร้องกลับดังมาจากหลายคนพร้อมกัน พวกเขาจินตนาการไม่ออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวลาผ่านไปพักใหญ่ภายใต้สายตาของเหล่าผู้ที่กำลังจะเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกตนราว 50-60 คน เจียงหลี่เดินออกมาจากป่าพร้อมกับกองดาบในอ้อมแขน สีหน้าของเขาปลอดโปร่ง อาภรณ์เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีร่องรอยการถูกทรมานแม้แต่น้อย ขณะที่ด้านหลังของเขาศิษย์ตระกูลหวังและตระกูลหลี่5คนพยุงร่างที่บาดเจ็บของหวังหลินและหลี่เชาออกมาด้วยท่าทางอิดโรย เมื่อเห็นว่าทุกคนได้รับบาดเจ็บ และพวกเขายังแสดงท่าทางหวาดกลัวเจียงหลี่จนต้องรักษาระยะห่าง คนในขบวนก็มองหน้ากันไปมา มันชัดเจนเกินไป พวกนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และผู้ที่ชนะกลับเป็นเจ้าคนหน้าไม่อาย เจียงหลี่งั้นหรือ อ้อในเมื่อเจียงหลี่เป็นฝ่ายชนะ เช่นนั้นเขาควรได้รับการเรียกขานว่า นายน้อยเจียง แล้วสินะเมื่อเจียงหลี่เดินเข้าไปใกล้ ฝูงชนต่างเปิดทางให้โดยอัตโนมัติ เขาเดินไปหาเหยียนหงหยิบดาบที่ดีที่สุดใน7เล่มออกมาคืนให้เขา ก่อนจะกล่าวขอบคุณแล้วจึงนำของที่ได้จากการปล้นกลับไปยังรถม้าของตน จนกระทั่งตอนนั้นเองเขาถึงได้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ดูเหมือนว่าการกระทำของเขาจะยังไม่ล้ำเส้น3ผู้ฝึกตนที่เป็นผู้นำขบวน ในคืนที่เขาถูกขัดขวางจากการฝึกตนนั้น แม้เขาจะไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นคิดอะไรอยู่ แต่การจัดการของพวกเขากับเขาก็ถือว่า อ่อนโยนกว่าที่คาดจากเรื่องนี้พอจะสรุปได้ว่า3ผู้ฝึกตนนั้นมีแนวโน้มไปในทางที่รักความเป็นธรรมและยึดถือกฎระเบียบ ในหมู่พวกเขาเจียงหลี่กังวลว่าจะมีคนหนึ่งที่ยึดถือความยุติธรรมมากเป็นพิเศษ ถึงแม้จะไม่มีก็อย่างน้อยเขาก็ไม่สามารถเลือกที่จะฆ่าคนกลุ่มนี้ได้ เพราะพวกเขาคือ 10% ของว่าที่ผู้ฝึกตนในขบวนนี้ เหตุผลนั้นง่ายมากหากการรับสมัครผู้ฝึกตนหน้าใหม่เป็นภารกิจของเหล่าเซียน แล้วเจียงหลี่ส่งผลกระทบต่อภารกิจของพวกเขา เช่นนั้นเขาก็คงต้องตายอย่างอนาถแน่ ดังนั้นแม้ว่าเขาจะมีเหตุผลในการแก้แค้น แต่ก็ไม่ควรลงมือหนักเกินไป สุดท้ายเขายังใช้หยกประจำตัวของพวกนั้นมาสร้างความแตกแยกอีก เช่นนี้เขาก็สามารถแบ่งแยกความสัมพันธ์ของทั้ง7คน ลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในภายภาคหน้า และยังสามารถเบี่ยงเบนปัญหาไปได้บางส่วน ต่อให้เหล่าผู้ฝึกตนนำขบวนไม่พอใจ การลงโทษก็จะเบาลงดูเหมือนว่าการกระทำของเขาจะยังอยู่ในขอบเขตที่พวกเขายอมรับได้ ตอนนี้เขามีเวลามาดูของที่ได้มาแล้ว ศิลาวิญญาณรวมทั้งหมด8ก้อน เขายังเจออีก5ก้อนจากตัวของหวังหลินและหลี่เชา หยกประจำตัว2ชิ้นแต่ตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์ คงต้องรอไปถึงที่หมายแล้วดูว่ามีโอกาสขายได้หรือไม่ ส่วนทองคำและเงินเขาจะเก็บไว้ก่อนเพราะในท้ายที่สุดโลกมนุษย์ก็เป็นหลักฐานของโลกแห่งการฝึกตน อาจจะมีประโยชน์ในอนาคต แล้วยังมีขวดโอสถอีก3ขวด1ขวดบรรจุโอสถรักษาอาการบาดเจ็บ เมื่อใช้ตรวจสอบเจียงหลี่ก็เทโอสถ10กว่าชิ้นลงปากทันที บริโภคโอสถคางคกทองคำ ได้รับสถานะฟื้นฟูช้าฟื้นฟูช้าฟื้นฟูพลังชีวิต2หน่วยต่อชั่วโมงระยะเวลา4ชั่วโมงบวกลบโอสถคางคกทองเกินขนาด ได้รับสถานะฟื้นฟูเร่งรัดฟื้นฟูเร่งรัดฟื้นฟูพลังชีวิต4หน่วยต่อชั่วโมงระยะเวลา6ชั่วโมงบวกลบเจียงหลี่ถึงกับชะงักไปเมื่อเห็นข้อความแจ้งเตือนต่อเนื่อง ที่แท้โอสถบางประเภทหากบริโภคเกินขนาดก็สามารถเพิ่มผลลัพธ์ได้เช่นนี้เอง สำหรับคนทั่วไปหากบริโภคโอสถเกินขนาด ผลลัพธ์ของโอสถจะสูญเปล่าและอาจเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงเกินไป จึงไม่คุ้มค่าแต่สำหรับเขานี่เป็นเพียงแค่การกดปุ่มเพิ่มโบนัสเท่านั้น หลังจากกดปุ่มค้างไว้5วินาทีแล้วเปลี่ยนฟื้นฟูเร่งรัดให้กลายเป็นสถานะถาวร เขาก็หันไปดูขวดโอสถอีก2ขวด เขาสแกนมันด้วยการตรวจสอบ โอสถมังกรพยัคฆ์หกรสทำไมชื่อมันฟังดูเหมือนของที่ใช้บนเตียงชอบกลสองคนนี้ช่างไม่ใช่คนดีจริงๆ พวกมันเดินทางมาเพื่อแสวงหาหนทางแห่งเซียน แต่กลับแบกของแบบนี้ติดตัวมาด้วย มีหนำซ้ำยังพกมากันคนละขวดอีก พวกมันสมควรตายแล้วสถานะใหม่เพิ่มพละกำลังของเขาโดยตรงถึง 0.5 สมกับที่เป็นโอสถเพิ่มพลังบุรุษ ก๊อกก๊อกทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูเบาๆก็ดังขึ้นเจียงหลี่เปิดประตูไม้เล็กๆของรถม้าและโผล่หัวออกไปดูก็พบกับเด็กสาวคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก เจียงหลี่ข้า ข้าเห็นว่าเจ้ามิได้กินข้าวเย็น หากเจ้าไม่รังเกียจโปรดรับอาหารของข้าเถิด นางยื่นจานไม้ให้เขาด้วยท่าทางขี้อาย บนจานมีหมั่นโถอยู่ครึ่งหนึ่ง ส่วนเนื้อและซุปยังคงอยู่ครบ ขอบใจมากเจียงหลี่รับจานมาก่อนจะออกจากรถม้าเพื่อกล่าวขอบคุณ ไม่เป็นไรหรอก ข้ามีชื่อว่าอาก่อนที่นางจะบอกชื่อได้จบ เด็กสาวที่ก้มหน้ามาตลอดกลับหน้าแดงก่ำ แล้วรีบยกมือขึ้นปิดหน้า ก่อนจะวิ่งหนีไปทันทีเจียงหลี่ขมวดคิ้วด้วยความฉงน ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งก้มลงมองขาที่3ของเขาเปลี่ยนจากนั่งอยู่เป็นยืนตรงแล้ว จบตอน